ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
คุณคำรณเคยไปลำปางเชียงใหม่ใช่ไหม วิ่งสบายเดี๋ยวนี้
อ่าใช่ใช่สี่เลนอ่าอ่า
สี่เลน บางช่วงก็กว้างหน่อย
ครับ
วิ่งง่ายแล้วก็ไม่ได้โค้งอะไรเงี้ยวิ่งง่ายมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันมันเป็นทางเลือกหนึ่ง ลำปางก็จะเป็นเป็นฮับ ลำปางเนี่ยพอไปลงลำปางจะไปเชียงรายไปน่านไปแพร่ไป
ครับ
กำแพงเพชรไปอะไรตากอะไรเงี้ย
อืม
นิดเดียว แต่ถ้าแต่ถ้าแบบ ไม่สะดวกจะขึ้นเครื่องก็มีถนนให้วิ่งอยู่ดีนะ ถนนให้วิ่งก็อย่างที่ผมบอก
อ่า
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
ครับ
นะฮะไปถึงเชียงใหม่ แต่ถ้าไปไกลกว่านั้นก็สิบกว่าชั่วโมง อย่างผมเนี่ย
อืม
ผมจะไปเชียงรายเนี่ยก็แปดเก้าชั่วโมง แปดเก้าชั่วโมงจากแม่ฮ่องสอนนะ
อืม อืม
แต่ถ้ามีเครื่องบินผมก็อาจจะไปลงลำปางใช้เวลาสามสิบห้านาทีจากลำปางไปเชียงรายสามชั่วโมง รวมแล้วก็สามชั่วโมงกว่าประหยัดไปหนึ่งในสามนะ
อืม อืม
นะครับจ่ายจ่ายค่าเครื่องบิน พันสองพันสบาย ใช่ไหมแต่ใครอยากจะดูเส้นทางไปสัก เจ็ดแปดชั่วโมงก็เชิญได้นะก็ ก็มีเส้นทางก็สวยงามนะฮะตลอดเส้นทางแม่ฮ่องสอนเราเนี่ย
ทีนี้โอกาสโอกาสที่เราจะขยาย
นะ
ขยายช่องการค้าชายแดนให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นเม็ดเงินมากขึ้นเนี่ย เพราะเมื่อกี้น้องก็บอกว่าทุกอำเภอมี ช่องค้าติดกัน
มี ครับ
ทำให้มันเยอะขึ้นจะได้เศรษฐกิจมันได้ลื่นไหลเข้ามาลื่นไหลเข้ามาผ่านไปเพื่อนบ้านอะไรมันมันมีโอกาสอย่างนั้น
คือเรามีแผนหมดแล้วครับท่านนะ
อ๋อ
เรามีแผนหมดคนแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็อยากจะเปิดชายแดน นะครับเพราะเรามี ช่องทางเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยนะเยอะแยะไปหมด
อืม
แค่จุดการค้าจุดการค้าชั่วคราวจุดผ่อนปลนการค้าชั่วคราวเรา นะครับเรามีถึงห้าช่องทางแล้ว
อืม
นะครับเราเนี่ยนะครับแม่ฮ่องสอนเนี่ย มีพรมแดนทั้งทางบกทางน้ำเนี่ยติดกับประเทศเมียนมาในสามรัฐของเมียนมาเนี่ย
อืม
สามรัฐเลยนะรัฐฉาน
อืม
รัฐขยาแล้วก็รัฐกะเหรี่ยง
อืม
เราสามรัฐของเขาเลยนะ เพียงแต่ว่า บริเวณชายแดนเราเนี่ยฝั่งเขาเนี่ย มันยังมีความขัดแย้งกันอยู่
อ๋อครับครับ
ระหว่างรัฐบาลกลางกับ กลุ่ม นะชาติพันธุ์นะครับท่านก็คงจะทราบนะตอนนี้ก็ยังมีสถานการณ์อยู่ก็คงไม่ได้อยู่ในประเด็นวันนี้นะแต่เอาเป็นว่า
อ่า ครับครับ อืม ครับ
เราเนี่ยพร้อมนะครับถ้าบรรยากาศการค้าชายแดน ฝั่งนู้นเนี่ยเขาพร้อมเนี่ย
อืม
นะ เราก็พร้อมที่จะพัฒนาต่ออยู่แล้วเพราะตอนนี้เส้นทางต่างๆเราก็พยายามทำนะ
อืม
แต่ว่าแม่ฮ่องสอนเรามีวิสัยทัศน์อย่างหนึ่งว่าเรา จะเป็นเมืองแห่งความสุขบนพื้นฐานของ
อืม
ประเพณีวัฒนธรรมและธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะมีพื้นที่ป่าถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แม่ฮ่องสอนมีป่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะไปเรานโยบายเราคือรักษาป่าอยู่แล้ว
อืม
แล้วคนกับป่าต้องอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นการพัฒนาของเราจะอยู่บนพื้นฐานของสิ่งแวดล้อม
อืม
เมืองแม่ฮ่องสอนมีป่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเป็นเมืองที่ ช่วยรักษา ภาวะโลกร้อน เราเป็นเมืองที่ผลิตออกซิเจน เราเป็นเมืองที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับท่านจะเห็นว่าเราป่าทั้งนั้นนะ นะป่ามีต้นไม้ต้นไม้ก็ช่วยดูแล สภาพแวดล้อม
นี่ก็ขายคาร์บอนเครดิตได้
อ่าก็ได้ก็เนี่ยก็เป็นแผนหนึ่งที่เราจะทำในอนาคต
อ่า ครับ
นะครับสำหรับการขยายการค้าเราอยู่ในแผนเราอยู่แล้วแต่ว่าต้องมีปัจจัยภายนอกด้วย
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของโลจิสติกโครงสร้างพื้นฐานทางจังหวัดก็ ก็มีแผนในการพัฒนาตั้งแต่ถนนหนทางถนนเส้นหลักก็มีแผนที่จะขยายในบางช่วง นะครับก็ตอนนี้ก็ทยอยทยอยทำตามกำลังงบประมาณ
อืม
แต่แผนน่ะมี นะครับแล้วเส้นรองเราก็ไปก็ทำ เส้นท่องเที่ยวก็ทำเส้นใน ระหว่างชุมชนระหว่างหมู่บ้านเราก็ทำนะครับอ่าแล้วก็เรื่องของไฟฟ้าเราก็มีแผน
อื ม อืม
มีอยู่ยังยังขาดไฟฟ้าใช้อยู่ร้อยกว่าหมู่บ้านเราก็มีแผนในการทำ
อืม
พัฒนาขยายเขตไฟฟ้า ปักเสาลากสายเข้าไปของการไฟฟ้าภูมิภาคหรือแม้แต่ไฟฟ้าทางเลือกพลังงานสะอาดอย่าง
อืม
โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมพลังงาน
อืม ครับครับ
น้ำนะครับก็ทำนะครับบนพื้นฐาน
อ่า
รากฐานของเราคือความธรรมชาตินะครับ
อืม
เรื่องอื่นประเพณีวัฒนธรรมเราก็เราก็พัฒนาเราก็ดู อนุรักษ์ไว้ เมื่อวานก็ประชุมเรื่องเมืองเก่า ประชุมเรื่องนี้ก็ก็มี ในอนาคตเราก็จะทำแผน แผนแม่บทในการที่จะ ว่าเราจะพัฒนาอนุรักษ์เมืองของเราอะไรยังไง
อืม
นะ นั้นทุกด้านเนี่ยนะทางจังหวัดก็ นะทำ นะเพื่อให้เมืองเราเป็นเมือง เป็นเป็นเมืองแห่งความสุขจริงๆได้
อืม แล้วแล้วแล้วถ้ากรณีที่ว่า
นะ
เอ่อให้นักลงทุนมาลงทุนเนี่ย ในเมืองที่ห่างไกลเยี่ยงเนี้ยนะครับ สิ่งที่เขาน่าจะมาลงทุน นักธุรกิจมาลงทุนมันน่าจะเป็นอะไรพอคิดออกไหมครับ
ต้องต้อง ต้องเป็นเป็น ทุกการลงทุนที่สอดคล้องกับ กับ จุดแข็งพื้นฐานข้อ
อืมอืม
ทรัพยที่เราทรัพยากรที่เรามีจุดแข็งที่เรามีแม่ฮ่องสอนเรามีเรื่องของธรรมชาติ
อืม อ๋อ
นะครับดังนั้นการที่ถ้าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวก็ต้องท่องเที่ยวบนธรรมชาติ
เออ
นะการท่องเที่ยวเชิงเชิงธรรมชาตินะครับ
อืม
ถ้าทำเกษตรต้องเกษตร เกษตรอินทรีย์นะครับ
อืม
เกษตรปลอดสารพิษเกษตรที่ไม่ใช่
อืม
ที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืมครับ
ถ้าจะเป็นเรื่องของ คือเรื่องอุตสาหกรรมต้องเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าทางการเกษตร
อืม
นะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับเนี่ยการลงทุนต้องต้องลงทุนบนบนพื้นฐานตรงนี้
อืม
นะครับ แต่ทีนี้ของเราเนี่ยเรามีทรัพยากร เอ่อเรามี จุดแข็งทั้งเรื่องของ เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรเรา นะครับ เวลามามานักลงทุนที่ด้านการเกษตรมาปลูกพืชมาทำอะไรในแม่ฮ่องสอน นะ เขาก็สามารถที่จะมาใช้จุดแข็งเหล่านี้ของแม่ฮ่องสอน ในการผลิต สินค้าการเกษตรที่ที่ที่อื่นเนี่ยอาจจะ อาจจะทำได้ ได้ไม่ดีนักเท่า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 แม่ฮ่องสอนอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราเรามีกาแฟ
อืม
นะ เรามีโกโก้ทางมหาลัยราชภัฏทำศึกษาอยู่ก็ได้คุณภาพที่ดีออกมานะครับ
อืม
เรามีพืชหลายอย่างที่ปลูกที่แม่ฮ่องสอนแล้วมันมีคุณภาพดี นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนมาเนี่ยก็คงจะต้องอยู่บนพื้นฐานตรงนี้แหละครับ
อืม
ต้นไม้เขาธรรมชาติของเขาคือเขาต้องเอาตัวรอดเพราะน้ำน้อย
ครับ อ่า
นะเขาก็ต้องผลัดทิ้งใบออกไปพอทิ้งใบใบก็ตก ต้องคิดดูพื้นที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแม่ฮ่องสอน มันทิ้งใบเกือบหมด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพอหน้าหน้าร้อนบางที นะครับ ความแห้งของอากาศมากนะครับความชื้นน้อย นะครับฝนไม่ตก นะธรรมชาติของเขาเนี่ยมันก็จะมีเกิดไฟ
อืม
เกิดไฟป่าส่วนหนึ่งก็น้ำมือมนุษย์ นะครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย พอฝนมาเขียวหมด
ครับ
นี้ปัญหาปัจจุบันมันมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้านด้านด้านอากาศด้วย
อืม
นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ทางรัฐบาลก็ดีทางจังหวัดก็ดีก็ถือเป็นวาระที่ต้องแก้ไข แต่ต้องใช้เวลาที่ที่ต้องให้คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้ นะครับอยู่ได้ป่าอยู่ได้
อืม
นะเราก็ใช้แนวทางนี้ในการทำงานแก้ไขปัญหา ถ้าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมีความเข้าเข้าอกเข้าใจกัน ผมก็เชื่อว่าในระยะยาว
อืม
ก็จะแก้ปัญหาได้ เมืองแม่ฮ่องสอนก็จะได้น่าอยู่ทุกฤดู
อืม แม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกเมืองที่มากมนต์เสน่ห์ผมเชื่อว่าท่านผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยสามารถที่จะช่วยกันดึงดูดให้คนมา สัมผัสแผ่นดินนี้แผ่นดินที่มนต์เสน่ห์มิรู้ใครฮะท่านครับ
ครับ แม่ฮ่องสอนเป็นเมืองที่อยู่ตะวันตกสุดของประเทศไทย นะครับเป็นเมืองที่มีธรรมชาติ ป่าไม้ เป็นเมืองที่มีประเพณีวัฒนธรรม นะครับที่หลากหลาย นะครับเป็นเมืองที่ผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุข นะครับงั้นแม่ฮ่องสอน นะครับก็เชิญชวนทุกท่านที่อยากจะมาสัมผัสเมืองที่สงบเงียบ นะครับเมืองที่มีประเพณีวัฒนธรรมผู้คนดีงาม นะครับ เราพร้อมยินดีต้อนรับครับ
อืมมาแล้วจะลืมทุกอย่าง
นะครับ
แล้วก็ท่าน
แล้วก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้เจอคุณคำรณ
ครับ
นะฮะหว่างหวังศรีซึ่ง
เออ
ผมเคยดูตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆนะครับ เกือบสามสิบปีมาแล้วและยังจำเอกลักษณ์ของการหัวเราะของคุณคำรณได้อยู่เลยนะครับนี้ดีใจครับ
ครับอาจับมือท่านหน่อยฮะ
ครับครับดีครับ
น่า โอ้ท่านสูงเท่าไหร่ฮะนี่
หนึ่งร้อยแปดสิบ
นั่น
ครับ
พวกเราเตี้ยหมดเลย นี่คือความร่วมมือกัน หนึ่งเดียวในแม่ฮ่องสอนที่ที่จะช่วยกันขจัดทุกปัญหาให้หมดสิ้นบนแผ่นดินนี้ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้มุกของแก เรา เราเคยจำมุกนี้มุกนี้นะนานก็มีหลายครั้งนี่
เราลืมมุกเนี่ยใช่มันนานแล้วไม่เจอ
นะ โอเคครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง